ข้าไม่เลือก ท่าที่หนึ่ง โซทิก
爆弾。
บอม ตูม ท่าที่สอง20 20 dropkick ข้าไม่เลือก บ๊ายบายนะเพื่อนผมเหลือง20 20 20 dropkick ตูม ไหนๆก็จะพัก1 เดือน ขอ fight season หน่อยละกันท่าที่สาม fight season ข้าไม่เหลือ
肩。
ตรงนี้มีเคเจด้วยนี่อนุญาตต่อยเลยละกัน ข้าไม่เลือกทูจะไปพักร้อน1 เดือนละ จัดให้นำท่าสุดท้าย ไฟลุกโหนกระหำเลย ข้าไม่เลือก ท่าที่
これで終わりだからだ。
เคเจซีรีส์ที่21 อันนี้จะเป็นเฟกมอด
時々あの日を経験していなかったら、俺は今どうなってたかって考えることがあるんだ。
เดี๋ยวเวลาพักร้อน ฮู้แล้วคลิปสุดท้ายสุดท้ายแล้วกูไปพักร้อนแล้ว1 เดือนบ๊ายบาย。